เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คุณลุงนั่งคลีนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ในรอบนี้นะครับ จะมาในลุคใหม่นะครับในโหมด Windows สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็พร้อมกับ YouTube เอช ดี อาร์ นะครับผมสำหรับใครที่มีจอ เอช ดี อาร์ ก็สามารถรับชมแบบ เอช ดี อาร์ ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเป็นแบบเบต้านะ ผมแค่ลองเฉยๆนะครับผมไม่มีไม่มีอะไรนะ ก็วันนี้จะสั้นๆง่ายๆนะครับผมก็จะเป็นการเรื่องการลงฟอนต์นะครับผม ก็ หลายคนก็จะมาคุยหาคุยกับผมนะว่าเรื่องการลงฟอนต์นะครับผม แล้วก็ฟอนต์ที่ใช้จะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็อันนี้คือจะเป็นฟอนต์ที่ ผมมีนะครับผม แล้วก็ผมก็ใช้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้าฟอนต์นะครับผม หลักๆเลยนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับก็จะเป็นฟอนต์สารบัญนะครับ สารบัญในที่นี้นะก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่พวก ที เอช สารบัญที่เราใช้กันเวลาทำงานส่งคุณครูหรือส่งอาจารย์นะครับผม นะครับปกติเขาจะใช้ไหมแบบว่า ที เอช สารบัญ New นะครับ ที เอช สารบัญ พี เอส เค นะครับ มันไม่ใช่นะผม อันนี้เป็น ฟอนต์สารบัญของ Google เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถไปโหลดได้ที่หน้าเว็บ Google นะครับ เขียนไปใน Google ว่า Google Font นะครับ แล้วเราก็ไปหาสารบัญดู สามารถโหลดได้นะครับผม ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมี ฟอนต์ที่หลายลักษณะมากนะผม คือมันออกแบบมาเลยนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นสารบัญตัวหนานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สารบัญตัวบางนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ สารบัญเอียงบางเงี้ยนะครับ ก็คือ มัน config ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้แบบฟอนต์ไม่หนาเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไปทำให้แบบ ฟอนต์ดูไม่สวยนะครับผม โอเคนะครับ ก็วิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับผมก็เราก็กด double click เข้าไปเลยนะครับผมปึ๊บนะครับ มันก็จะเป็น หน้าต่างฟอนต์นี่นะครับ เป็น มันเป็นเบราว์เซอร์ของ Windows อยู่แล้วนะครับผมก็กดติดตั้งไปปกตินะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือทุกอัน สามารถกดติดตั้งไปนะครับ อันนี้ของผมจะบอกว่า ของผมติดตั้งแล้วนะครับผม จะประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่สามารถเปิดเป็นหน้าต่างนี้ได้นะครับ ก็มีวิธีนะครับ ก็คือกดคลิกขวานะครับผมของผมเนี่ยเอ่อถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ เราจะยังไม่เห็นภาพนะครับว่าคลิกขวาแล้วเราต้องกดที่ไหนต่อนะผมจะกดไปที่แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมนะ ก็คือจะเป็นการคลิกขวาของ เอ่อ Windows สิบ นะครับผมที่เราใช้กัน แล้วก็กดเปิดด้วยนะครับผม จากนั้นปุ๊บเราก็กดด้วย Windows Font นะครับ Viewer นะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วกด ตกลงนะครับ มันก็จะได้หน้าต่างนี้มานะครับผม หรือหรือวิธีง่ายๆอีกทีนะครับ ก็คือเราคลิกตรงนี้คลิกขวานะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าติดตั้งอยู่นะครับ อืมติดตั้งกับติดตั้งสำหรับผู้ใช้งานทั้งหมดมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือติดตั้งก็คือติดตั้งเฉพาะ user user ที่เราล็อกอินใน Windows นะครับ ตอนที่เราเข้าหน้า Windows อันนั้นแรกจำได้ไหม มันจะมี Account อยู่นะครับ ก็ มัน มันสามารถเซตได้ว่า สมมติเราสร้างหลาย account มีคน มีเขาเรียกว่ามีผู้ใช้ หลายคนในเครื่องเนี้ย เราจะชอบเซตเป็น user user ไปใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเป็นการเซตบอกได้นะว่าเราติดตั้งเฉพาะ user เราหรือจะติดตั้งให้กับทุก user นะครับ ทั้งหมด นะครับ นี่ผมอันนี้อาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ ก็ ปกติก็กดติดตั้งหรือติดตั้ง สำหรับทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่นะครับผม หรือเราจะคลุมดำแล้วกดคลิกขวาแล้วก็ติดตั้งได้นะครับ อันนี้คือความรวดเร็วนะครับผม อ่านะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ คลุมดำแล้วกด ติดตั้งได้นะครับ ปกติเลยนะครับ แต่ผมติดตั้งหมดแล้วนะครับ ก็เราจะมาคุยกันก่อนนะว่าฟอนต์เนี่ยแต่ละฟอนต์เนี่ยผมใช้ทำอะไรบ้างนะ อันนี้คือของสำหรับของผมนะ สำหรับแต่ สำหรับหลายๆคนอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ได้นะครับ คือมันไม่ซีเรียสอยู่แล้วว่า มันไม่ได้ถ้าพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ make lock อยู่แล้วนะว่า เอ้ย เป็นแบบนี้ต้องใช้ฟอนต์นี้ฟอนต์นี้ฟอนต์นี้นะเงี้ยสถานการณ์อย่างนี้ใช้ฟอนต์นี้ฟอนต์นี้นะมันมันมันไม่มีอะไรแบบล็อกตายตัวนะครับแค่แค่ แล้วแต่อ่าคนลงคำจะเป็นคนกำหนดนะว่า จะเป็นฟอนต์อะไรนะผม โอเคสำหรับฟอนต์แรกนะที่ผมมาพูดก็คือฟอนต์เพชรไทยนะครับ อันนี้เป็นฟอนต์ basic ที่หลาย ๆ คนเขาชอบเอาไปใช้ในการ ลงคำมากนะครับผม มันแล้วแต่นะครับ อันนี้บางคนก็จะอาจจะเป็นกรอบคำพูดบ้างนะครับ บางคนก็จะใช้เป็นแค่ แปลป้ายบ้างอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวมันดูแบบทางการดีนะผม อืม อันนี้แล้วแต่คนจะชอบใช้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับมานาวิกานะครับ อันนี้ผมมองว่าเอามาใช้สำหรับแบบข้อความที่ เป็นแบบความคิดนะครับ จะดีกว่านะครับ แล้วก็ปรับ ตัวอักษรบางๆนะครับ เป็นตัวอักษรออกเทาๆนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นอ่า มหานิยมนะครับมหานิยมเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ครับดูนี้เวอร์ชันล่าน่าจะล่าสุดเลยนะ เพราะว่าผมเห็นว่าล่าสุดก็มีแค่นี้แหละนะครับสำหรับอันนี้นะครับของผมก็เหมาะกับการแบบลงคำแบบช่องคำพูดปกตินะครับผม ส่วนอ่าอันนี้เป็นท่าไม้ตายนะผมก็จะเป็นลักษณะ เหมือนการตะโกนนะครับผม ฟอนต์ลักษณะเหมือนการตะโกนก็จะใช้ เวลาที่เขาตะโกนนะเราก็จะใช้ฟอนต์นี้นะครับในการช่วยนะครับ สารบัญนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วแต่คนเขาจะเลือกใช้นะครับผมปกติผมจะใช้เป็นการแปลกล่องข้อความนะครับผมเวลาคนพูดกันก็จะใช้สารบัญในการ พูดนะครับผม หรือถ้าใครอยากจะเอาทำเป็นแปลป้ายอะไรก็ได้ แล้วแต่นะมัน open ได้หมดนะครับ ก็อันนี้คือราวๆนี้นะที่ฟอนต์ที่ผมใช้นะผม อ่าแล้วก็พร้อมกับวิธีการติดตั้งฟอนต์อย่างง่ายเลยนะสำหรับใครที่ยังติดตั้งฟอนต์ไม่เป็นนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบชอบใจนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะก็มีอะไรอยากให้ผมมาพูดมาอธิบายก็บอกได้นะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่มีเวลาหน่อยนะครับ แต่ผมจะพยายามนะผม พยายามมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมก็แล้วก็อย่าลืมนะครับแต่ละใครที่รู้จักเพจที่ผมทำอยู่ก็ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมผมอยู่สาขาสองนะจะไปถามสาขาหนึ่งนะ <laughs> สาขาหนึ่งผมไม่ได้อยู่นะครับแต่จริงๆก็อยู่แหละนะแต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เข้าไปดูบ่อยนะครับสาขาหนึ่งอยู่สาขาสองนะโอเค แล้วก็เจอกันครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย